ขอ อวยพร แด่อาม่าในวันเกิด
ให้บรรเจิด สุขสว่าง ดังฟ้าใส
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุ้มครอง ให้ ปลอดภัยให้สุข กายสุขใจไปทั้ง มวล
เรารักอาม่าเรารักอาม่าครับ
เรารักอาม่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เมื่อในวันนี้ที่ฉันได้เจอเธอ เพราะเธอยังห่วงใยมาหากัน อยากขอบคุณจริงๆที่เห็นความสำคัญและรู้ว่าฉันยังเฝ้ารอเธอ ทุกๆอย่างช่างดูสดใส ที่ในวันนี้ฉันมีเธออยู่ อยู่นานๆได้ไหม นานๆที่เจอกันสักที ให้ฉันได้มีวันที่ดี อบอุ่นอย่างนี้นานๆได้ไหม แล้วคอยนาน ที่ผ่านมานั้น คิดถึงเธอเพียงนั้น ต้องคอยจนกว่าเธอจะได้เจอ เฝ้ารอคอยมานานอยากขอร้องให้เธอสงสารใจของคนที่รอคอย ทุกๆอย่างช่างดูสดใส ที่ในวันนี้ฉันมีเธออยู่ อยู่นานๆได้ไหม นานๆที่เจอกันสักที ให้ฉันลืมวันที่เหินห่าง อยากให้ความรักให้เต็ม หัวใจ สุขสันต์วันเกิดค่ะอาม่า
สุขสันต์วันเกิด
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. สุขีวันเกิด สิ่งประเสริฐในวันตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใส ทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีราตรี ทำสิ่งใดจงลุล่วงราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย ให้โชคดีสุขีวันเกิด สิ่งประเสริฐในวันตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใส ทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีราตรี ทำสิ่งใดจงลุล่วงราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย
อยู่ใกล้ๆพี่แดง ถุงวางไว้ไม่ได้น้อง Happy birthday to you.
ความสุขนะคะสุขภาพที่แข็งแรง รักกันนานๆค่ะ น้องเพลงจีนต่อเลย
ขอขอบคุณทุกคนในปีนี้นะแล้วก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็คิดอะไรสมความปรารถนาทุกอย่าง
สา
ธุ ทุกคนเฮงๆรวยๆ
สาธุ สาธุ
ได้ ลอยบุญมานุนนาง ลอยตามลอยเทียน ให้ เจอ ฉันและเธอพบกันร่วมสุขสมกันรอคอย
ทุกคนค่ะขอบคุณทุกคน
Happy birthday
เดี๋ยวจะร้องไห้นะ
แม้มี
อ้าวมาทุกคนเลยเหรอ
คงเป็น รอยมนต์มานุนนาง ลอยตามลอยเทียน ฉันและเธอพบกัน ขอบคุณมากๆทุกคนเลยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเลยทุกคน มากทุกคนนะครับ
Happy birthday ค่ะ
ตั้งแต่เป็นสาวเป็นสาว
ที่หน้าตกรักมันก็คงผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจี และพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้ด้วยสิ
คนนะคนใช้
เสียบหูแต่ต้องหายหมดและเสียบลงเสียบลงตั้งห้าหกที ตกใจตื่นมาที่นี่ เสียดายจัง เสียดายจัง ตีห้าก็ถึงก็ชวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่ายิงแต่สีแต่สิ่งน่ารักน่าเกลียด เพียงมาออดอ้อสอน ทำสนองมาดี ต้องว่าคิดอยู่ว่าถ้าถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดพอหยุดลงปั๊บหมุบหมับหมุบหมับเขาจากเขาที ตกใจตื่นมาที่นี่ แหม เสียดายจัง แหม เสียดายจัง ตีห้าไม่ถึงก็ชวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่ายิงแต่สีแต่สิ่งน่ารักน่า
แล้วกันนะ เอาไปจัด
เพียงมาออดอ้อนสอน ทำสนองมามี ตอนว่าคิดอยู่ว่าถ้าถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดพอหยุดลงปั๊ หนุบหนับหมุบหมับ เขาจับเราหนี ตกใจตื่นมาสินี่ เสียดายจัง เสียดายจัง
โอ้ แหม
จากแผ่นดินจีนพ้นทะเล ด้วยเรือน้อยล่องลอยสุดไกลแสนไกล หอบติดมาเสื่อพื้นหมอนใบ สู่อ่าวไทยแผ่นดินสยาม ดัง มังกรซ่อนสุกายา หลบหลีกมาสุดไกลจากไฟสงคราม ใต้ ใบบุญแผ่คุ้มยังจำ ตั้งใจทำสัมมาหากินกันตาย สร้างตำนานการค้าให้คนประจักษ์ สร้างตำนานความรักระบือไกล ให้กำเนิดหนุ่มสาวรุ่นเยาว์วัย ซึ่งล้วนเป็นคลื่นลูกใหม่ที่ไฟแรง เข้าชิงชัยในชั้นเชิงธุรกิจ ด้วยปัญญาความคิดที่พลิกแพลง เรื่องหัวใจ ศึกรักเริ่มรุนแรง ผลของมัน แสดงชัดเจนที่ใจ ผ่านคืนวันอันภาคเพียร เมื่อมองเรียนเศษตังครั้งยังซ่อนกาย เมื่อมังกรเริ่มผงาดลาย ตั้งใจหมายตอบแทนพระคุณพื้นดิน
แม้มีอุปสรรคขวากหนาม
ของกามไม่ยอมพลัดพรากจากกัน
จากชาติไหนไหน ไม่ยอมห่างไกลกัน
ดวงจิตผูกพัน รักมั่นมีไว้เพียงเธอ
คงเป็นรอยบุญมาหนุนนำ ร้อยกรรม ร้อยเพียร
เพียงเสมอ ให้เราได้มาเจอ
เจอ ฉันและเธอพบกันร่วมสุขสมดังรอคอย
My, it's a beautiful day. Hi, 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 beautiful Sunday. This is my, my, my beautiful day. When you said, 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 said that you love me. Oh, my, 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 it's a beautiful day. Hi, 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 beautiful Sunday. This is my.
จากแผ่นดินจีนพ้นทะเล ด้วยเรือน้อยล่องลอยสุดไกลแสนไกล หอบติดมาเสื่อผืนหมอนใบ สู่อ่าวไทยแผ่นดินสยาม ดังมังกรซ่อนสุกายา หลบหลีกมาสุดไกลจากไฟสงคราม ใต้ใบบุญแผ่คุ้มยังจำ ตั้งใจทำสัมมาหา กินกันตาย สร้างตำนานการค้าให้คนประจักษ์ สร้างตำนานความรักระบือไกล ให้กำเนิดหนุ่มสาวรุ่นเยาว์วัย ซึ่งล้วนเป็นคลื่นลูกใหม่ที่ไฟแรง เข้าชิงชัยในชั้นเชิงธุรกิจ ด้วยปัญญาความคิดที่พลิกแพลง เรื่องหัวใจ ศึกรักเริ่มรุนแรง ผลของมัน แสดงชัดเจนที่ใจ ผ่านคืนวันอันภาคเพียร เมื่อมองเหรียญเศษตังครั้งยังซ่อนกาย เมื่อมังกรเริ่มผงาดลาย ตั้งใจหมายตอบแทนพระคุณพื้นดิน จากแผ่นดินจีนพ้นทะเล ด้วยเรือน้อยล่องลอยสุดไกลแสนไกล หอบติดมาเสื่อพื้นหมอนใบ สู่อ่าวไทยแผ่นดินสยาม ดัง มังกรซ่อนสุกายา หลบหลีกมา สุดไกลจากไฟสงคราม ใต้ ใบบุญแผ่คุ้มยังจำ ตั้งใจทำสัมมาหากินกันตาย สร้างตำนานการค้าให้คนประจักษ์ สร้างตำนานความรักระบือไกล ให้กำเนิดหนุ่มสาวรุ่นเยาว์
วัย ซึ่งล้วนเป็นคลื่นลูกใหม่ที่ไฟแรง เข้าชิงชัย ในชั้นเชิงธุรกิจ ด้วยปัญญา ความคิดที่พลิกแพลง เรื่องหัวใจ ศึกรักเริ่มรุนแรง ผลของมัน แสดงชัดเจนที่ใจ ผ่านคืนวันอันภาคเพียร เมื่อมองเรียนเศษตังครั้งยังซ่อนกาย เมื่อมังกรเริ่มพังงาดลาย ตั้งใจหมายตอบแทนพระคุณพื้นดิน จากแผ่นดินจีนพ้นทะเล ด้วยเรือน้อยล่องลอยสุดไกลแสนไกล หอบติดมาเสื่อพื้นหมอนใบ สู่อ่าวไทยแผ่นดินสยาม ดัง มังกรซ่อนสุกายา หลบหลีกมาสุดไกลจากไฟสงคราม ใต้ ใบบุญแผ่คุ้มยังจำ ตั้งใจทำสัมมาหากินกันตาย สร้างตำนานการค้าให้คนประจักษ์ สร้างตำนานความรักระบือไกล ให้กำเนิดหนุ่มสาวรุ่นเยาว์วัย ซึ่งล้วนเป็นคลื่นลูกใหม่ที่ไฟแรง เข้าชิงชัยในชั้นเชิงธุรกิจ ด้วยปัญญา ความคิดที่พลิกแพล ง เรื่องหัวใจ ศึกรักเริ่มรุนแรง ผลของมัน แสดงชัดเจนที่ใจ ผ่านคืนวันอันภาคเพียร เมื่อมองเรียนเศษตังครั้งยังซ่อนกาย เมื่อมังกรเริ่มผงาดลาย ตั้งใจหมายตอบแทนพระคุณพื้นดิน จากแผ่นดินจีนพ้นทะเล ด้วยเรือน้อยล่องลอย